ฮัลโหลกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเรียกร้อง แต่เราก็อยากจะกลับมาเพราะว่าคิดถึงทุกคนจริงๆ ไม่จริงไม่ใช่นะครับ เพราะว่าว่างแหละอยู่บ้านไม่มีอะไรทำนะ ช่วงนี้ถ่ายตอนวันหยุดพอดี ก็เดี๋ยวจะมารีวิวน้ำอัดลมให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เพราะว่าแซนเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของน้ำอัดลมนะคะ เพราะว่ากินทุกวันเลยวันไหนไม่กินเนี่ยรู้สึกว่าจะขาดใจตายนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็รู้สึก thirsty รู้สึกหิวมากเลย จริงๆน้ำอัดลมที่จะรีวิวให้ดูกันวันนี้ครับ จริงๆอ่าไม่ใช่ยี่ห้อที่จะหาได้กันง่ายๆเนาะเป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างที่จะประหลาดนิดนึง เพราะว่าน้ำอัดลมทั่วไปเนี่ยเราก็กินกันจนเบื่อแล้วเนาะวันนี้ก็เลยอยากจะหาน้ำอัดลมที่มันแบบ special เป็นน้ำอัดลมที่แบบจากต่างประเทศอะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับนี่กระป๋องคล้ายๆอ่ากระป๋องเบียร์นะครับแต่จริงๆไม่ใช่นะเป็นน้ำอัดลมนะเขาจะเขียนว่า Italian Sparkling Drink นะครับก็เป็นอิตาเลียนเนาะอย่างยี่ห้อจะเป็นอิตาเลียนเลยงั้นเราก็สามารถออกเสียงได้อย่างไม่เคอะเขินเลยก็คือ San Pellegrino
San Pellegrino.
นะอ่าเป็นอิตาเลียนก็ต้องแบบมิกรีโนจะต้องออกสำเนียงอิตาเลียนนิดนึงไหนเรามาดูดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไง เปิดฟอยล์ก่อนเลย จริงๆนะยี่ห้อทั้งหมดเลยเนี่ยแซนยังไม่เคยลองมาก่อนเลยนะว่าแบบเป็นยังไงอุ้ยอันนี้ดีจังเลยอ่ะมีฟอยล์ให้เวลากินไม่หมดเขาจะได้ปิดได้ กันลมออกน้ำอัดลมจริงๆถ้าเปิดทิ้งไว้เนี่ยความซ่าของมันก็จะออกไปเนาะไม่ควรเปิดทิ้งไว้ แต่เราก็ได้แกะฟอยล์อันนั้นจนแบบคุมใหม่ไม่ได้แล้วนะ เสียงแห่งความสุขอะ นี่ถ้าเกิดเป็นคอน้ำอัดลมตัวจริงเนี่ยต้องกินด้วยน้ำแข็งแบบนี้มันถึงจะอร่อยนะกินเปล่าๆไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็ ทุกคนเคยกินชเวฟมะนาวโซดาไหม มันจะรสชาติคล้ายๆมะนาวโซดาแต่ว่าด้วยความที่มันเป็น เป็นเลมอนอ่ะมันมันก็จะไม่เปรี้ยวแหลมเท่ากับอ่า มะนาวโซดามันก็จะเป็นเปรี้ยวแบบว่า ละมุนละไมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโดยส่วนตัวชอบชอบเป็นเปรี้ยวแหลมไปเลยมันจะสะใจมากกว่าถ้าถามว่าอร่อยไหมก็จะบอกว่า ก็ก็ได้อยู่ มันไม่หวานอะ อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อ่าไม่ชอบรสหวานเนาะ แล้วก็อืม ถ้าไปผสมเหล้า อุ้ย <laughs> ก็ถ้าเอาไปผสมกับเครื่องดื่มอย่างอื่นมันก็ อืมไม่รู้ว่าคือปกติเป็นคนติดหวานแต่อันนี้มันทำออกมาไม่หวานไงก็เลยรู้สึกว่ารสชาติมันแบบเขาก็ไม่ได้ถึงกับแบบไม่ใส่น้ำตาลเลยนะมันก็มีความแบบ ปลาแรมปลาแรมอยู่อะรู้แล้วเหมือนอะไร เหมือนน้ำมะนาวที่เราทำเองอะคือรสชาติมันจะแบบ ดูแบบดู homemade ดูแบบว่าเหมือนทำเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอืม ต่อมานะครับนี่ เดี๋ยวขออ่านหน่อย Apple Sparkling Drink ยี่ห้อ ซี แอนด์ ซี อ๋อ นี่ไง ซี แอนด์ ซี อ๋อจะเทจะอุ้ยหอม เปิดมาก็หอมแล้วว่า มันผสมกับน้ำมะนาวเมื่อกี้ปะวะ ก็ไม่นะเมื่อกี้ก็กินหมดแล้ว คือรสชาติมันเหมือนแอปเปิลที่ที่มันง่อมแล้วอะ มันไม่ใช่แบบเป็น fresh apple เหมือนเรากินน้ำแอปเปิลจากกล่อง เข้าใจปะ แต่แบบอันเนี้ยมันเหมือนเป็น น้ำแอปเปิลที่ผ่านกระบวนการแบบผ่านความร้อนผ่านอะไรมาทำให้แบบกลิ่นมันไม่ได้ fresh มาก เหมือนแอปเปิลกินแอปเปิลต้มอะ มันปลาแรมอีกแล้วว่ามันเป็นรสชาติที่ปลาแรมปลาแรมคือเครื่องดื่มส่วนใหญ่ถ้าเป็นเครื่องดื่มจากต่างประเทศนะรสชาติมันจะปลาแรมหน่อย คือเหมือนแบบว่าคนไทยอ่ะ ติดการกินหวานแบบหวานมาก แต่แบบคนต่างประเทศอะเขาไม่ค่อยติดหวานเท่าไหร่ เวลาคนไทยไปกินเครื่องดื่มต่างประเทศอะมันก็เลย แปลกๆนิดนึงอะสองอันที่ที่ผ่านมานี่ก็คือรสชาติแบบ ปลาแรมอะแกไม่รู้จะพูดยังไงมันเป็น verb to ปลาแรม คือมันจะแบบอืมหวานก็ไม่หวานเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวคือแบบว่ามันก็เลย เป็น verb to ปลาแรมไปแต่ถามว่าความซ่านี่โอเคเลยซ่าทั้งสองยี่ห้อนี่คือซ่าสดชื่นเท่ากันเราก็ไปกันที่อันนี้เออค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาขึ้นมาหน่อยนะจุ๊บปะจุ๊บอันนี้เป็นรสองุ่นอันนี้ก็จะเห็นตามแบบ Family Mart ก็จะมีขายไม่ได้หายากมาก
เลย อุ้ยสีสวยมากดูสีสีน่า
อืม อร่อยอ่ะเนี้ย ทั้งหมดไม่เคยกินมาก่อนเลยนะเพิ่งกินครั้งแรก อันนี้รสชาติเหมือนผลไม้สดรสชาติกินแล้วรู้สึก fresh แล้วก็ความซ่าแล้วก็ความหอมองุ่น หอมองุ่นเหมือนแบบเหมือนเยลลี่โยโย่อะแล้วก็เอามาแบบละลายน้ำให้แบบว่าเป็นเครื่องดื่มที่แบบซ่าแล้วก็กินได้อันเนี้ยถามว่าหวานมากไหมไม่หวานมากแต่ด้วยความหอมสดชื่นของมันอะทำให้ไม่รู้สึกปลาแรมไม่แน่ใจว่าสองเครื่องดื่มแรกอะที่มันรู้สึกปลาแรมเพราะว่าเหมือนเขาจะเป็นเครื่องดื่มสำหรับผสมกับเครื่องดื่ม L หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะที่ที่แบบเขาเลยออกแบบมาให้มันปลาแรมนิดนึงต่อไปนะครับนี่เป็นพีชนะครับเป็นรสชาติพีชเลยส่วนยี่ห้อนี่คูพิสนะครับยี่ห้อคูพิสรสพีชนะครับอันนี้เป็นของเกาหลีนะ หืมอร่อยมากอร่อยคือไม่หวานไป แล้วหอมแล้ว fresh แล้วอ่ะรสชาติเหมือนกินพีชสดเลยอ่ะ คือแซนอ่ะมีไซรัปเป็นน้ำเชื่อมที่เป็นรสพีชอยู่แล้วนะซึ่งรสชาติมันก็จะไม่เหมือนพีชสดซะทีเดียวแต่อันเนี้ยมันกินพีชสดๆเลยอ่ะเออของเกาหลีมันเลิศ อร่อยอ่ะอยากกินอีกแก้วหนึ่งแต่ว่าพักก่อน คือไม่หวานแล้วก็รสชาติไม่ไม่ออกปลาแรมด้วย เป็นความหอมที่กำลังดีต่อมาอ่ะยี่ห้อเดิมนะครับแค่เปลี่ยนรสเป็นอ่ารสสับปะรดนะครับ คูพีชเหมือนเดิมนะของเกาหลี มาดูกันดีกว่า เออแต่สีสวยนะสีไม่ได้แบบว่า แบบคือบางยี่ห้อในไทยสีมันจะแบบแดงเขียว ม่วง อย่างเงี้ยแบบกินแล้วลิ้นเปลี่ยนสีเลยแต่อันนี้มันก็เป็นสีแบบสีพาสเทลสีแบบ ดูไม่น่ากลัวมากดูแบบกินไปแล้วไตจะไม่ร้องไห้เท่าไหร่นะก็ลองเออลองหามากินดู อร่อยอ่ะ หืมแต่ไม่อร่อยแล้วอะ คือกินเข้าไปครั้งแรกมันหอมแต่พอสัมผัสกับรสชาติมันรู้สึกปลาแรมอีกแล้วอ่ะ เหมือนปลาแรมอะคุณผู้ชม มันไม่หวานเหมือนกัน อ่าพีชกับกับสับปะรดเนี่ยของคูพีชเนี่ยรสชาติจะไม่หวานรสชาติจะอ่อนๆแต่พีชอะด้วยความที่มันหอมมากมันก็เลยแบบรู้สึก fresh แต่สับปะรดอะ คือเราเป็นคนชอบกินน้ำสับปะรดอยู่แล้ว เราก็เลยรู้ว่ารสชาติของสับปะรดที่แบบจริงๆมันเป็นยังไงแต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็นสับปะรดที่เจือจางนิดนึง ก็เลยยังก็เลยทำให้รู้สึกปลาแรมแล้วความซ่าก็รู้สึกจะไม่เท่าเพื่อนด้วย ที่กินมาทั้งหมดนี้ก็คือ คูพีชรสรสสับปะรดนี่คือแบบซ่าน้อยสุดถ้าคูพีชแนะนำให้ซื้อเป็นรสพีชดีกว่าเนาะ แต่ถ้าจูปาจูให้ซื้อรสองุ่นเพราะเหมือนเคยกินก่อนหน้านี้เคยกินรสสตรอเบอรี่แล้วมันไม่ไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่ รสองุ่นจะเลิศกว่าส่วนอันนี้กลับมาที่น้ำแอปเปิลเหมือนเดิมนะครับแต่อันนี้น่าจะเป็นแบรนด์จากประเทศจีนหรือเปล่าเอ่ยยี่ห้อ Apple Cider นะคะนำเข้ามาจากไต้หวันเป็นน้ำ Apple Cider จากไต้หวันนะครับ อ่ะ ต้องเอานิ้วกดอ่ะ อุ๊ยอันนี้สีมีความเข้มกว่าเพื่อนนะ คือปกติเป็นคนชอบน้ำแอปเปิลมากนะเป็นคนชอบกินน้ำผลไม้แอปเปิลที่เป็นกล่องอย่างเงี้ย แล้วเราก็เข้าใจว่าถ้าเกิดมันเอามาทำเป็นแบบน้ำอัดลมมันต้องอร่อยแน่เลยแต่ว่ากินมาสองยี่ห้อแล้วยังไม่ยังไม่เจออะไรที่แบบถูกใจเลยอะคืออันเนี้ยมันมีความจืดไม่ได้หวานมากอืมไม่หวานแบบความหวานคือน้อยที่สุดเลยเท่าที่กินมาแล้วก็ให้กลิ่นแอปเปิลแบบเบาบางแย่ไหมไม่แย่อันนี้สามารถกินได้เพลินๆกินได้เพลินๆเลยแต่แบบมันจะไม่ได้ปลาแรมมากเท่าไหร่มันจะรู้สึกเหมือนแบบ เป็นน้ำแบบเหมือนเป็นโซดาเปล่าๆที่ผสมอ่าหัวเชื้อของแอปเปิลไปนิดนึงความรู้สึกเหมือนกินน้ำกลิ่นแอปเปิลอ่ะอืมประมาณนั้น ต่อมานะครับอันสุดท้ายแล้วก็คือ เมลอนโซดานะครับอันนี้ยี่ห้ออะไรเอ่ยไม่มีเขียนบอกเลยอ๋อเลมอนโซดายี่ห้อซันกาลิเอะนะครับซึ่งจริงๆอ่านว่าอะไรไม่รู้เดาเอา ลองกินดู มันหอมเมลอนมากเลยอะ แต่มันไม่หวานมันก็เลย ให้ความรู้สึกปลาแรมนิดนึงแต่ถามว่าแย่ไหมไม่แย่นะกินได้เรื่อยๆเหมือนเนี่ยเหมือน apple cider เมื่อกี้เนี่ย คือให้รสชาติของของกลิ่นผลไม้อะอ่อน แต่ว่ากินได้เรื่อยๆเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีการที่ มันหวานไปหรือว่ารสชาติผลไม้เข้มข้นไปอ่ะมันก็ทำให้เราแบบ กินได้นิดหน่อยแต่ถ้าอันนี้ก็คือกินได้เรื่อยๆเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยโอเคหมดแล้วนะครับสำหรับน้ำอัดลมของต่างประเทศที่มารีวิวให้ดูกันวันนี้นะหวังว่าจะเป็น choice ในการตัดสินใจให้เพื่อนๆนะว่าไปกินยี่ห้อไหนดีอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงครั้งหน้าแซนจะลงคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมดูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ ว้า